กูไปเบิ่งเจ้าของในไลฟ์สดก่อน
เอาออกไปได้นี่
เอา เฮ็ดจังไดฮะเนี่ย
ก็กิน
เอิ้นพี่เอิ้นน้องบรรพบุรุษมากินน้ำตัว
มา
มึงคือว่าบ่ให้กูกินซะนะมาน่ะ
เดี๋ยวต้องถวายเพิ่นก่อนต้องให้ลาเพิ่นก่อนจะกินได้
เนี่ย
มา
อ่ะ มาทางไหนอะ
โอ้ย น้ำ เอาอีนี่มันคือบ่เขื่อน
กูหาขี้กินอยู่เนาะ เอาไหม
โอ้ย นา
ไอ้ นะ
อู้
เหนียวเด้อ
เห็นน้ำกลัว
อันอุ้ยนี่มันจะเสีย
โอ้ยนา
โอ้ยนะ
อู้
หอมเผื่อ
มึงเฮ็ด มึงอยากได้บุญป่ะ
มึงท่องคาถาเนี่ยมึงหยังมึงเงี้ยเนี่ย
มันสิบ่ได้บุญยาบักเขิกนี่
เอาไหมเอาไหมตั้งตัวไหม
โอ้ย น้ำ
โอ้ยนะ
อู้ มึงคือบ่เฮ็ด เอา ภาษาบาลีของเรื่องนี้อีนี่
บาปจริงๆข้อมึงเดี๋ยวมันจะแต่แด่ดิ ลูกกูไหนเนี่ยมาเจ๊ๆกันเนี่ย ลูกกูไหนเนี่ย
เอาเร็วเฮ็ดน้ำกุดเพิ่นสิทากินทาแล้วผู้เขาจะไม่เฮ็ดตอนพิธีอะนะ
อ่ะมึงเอามาที่สองเลยไป
บอ โอ้ยนา
โอ้ยแน่แน่
อู้นี่คือเอิญมากินแม่ กูไปเรียนมาอยู่บาลีอยู่อินเดียพูน่ะ
โอ้ยแน่
มึงก็เห็นน้ำกู เฮ็ดเด้อเราดิเด้อบัดนี้พอเด้อ
กูเฮ็ดแล้ว
หลวงปู่มันจะถามเขาฟังอยู่ โอ้ยนา
โอ้ยแน่
อู้ มึงคือว่าเหตุ มึงถ่าหยังอีนี่ มึงถ่าหยัง บ่ได้
เอากูก็อยากคือมึงน่ะเดะ
อู้
มาสิเมียเมียอีหยีตี
เอาเลยเด้อฟังมากแล้วอ๋อเอาเงาเด้อเด็ดเงาเด้อ อุ้ย
อุ้ย
เอ๊ะ พ่อเอ้ย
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 แม่เอ้ย
แม่เอ้ย
มาเด้อ
แม่เด้
มา
แม่
กิ นาม เอา
ว่ามึงเบาผู้เดียวก็ได้ตัว
บอได้มึงขอร้องให้กูเพิ่มสิไม่ได้บุญเลย
ขี้มันสูงนะ
เอา เออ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 นะ
เออ
โอ้ย สามปฏิ
สามปฏิ
ปีปีปี
อีปีอีปี
อีปีปี
อีปีอีปี
มารุมารุ
มารุมารุ
ชิมาระเฮตืม
สมาลาเติม
พอแล้วละ
เศร้าเนี่ยนะ
พอแล้วล่ะพอดีหัว